เรียนท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่านครับ ข้าพเจ้านายธนภัทร จองหมุ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งโป่ง มิตรภาพที่ เจ็ดสิบแปด ขอรายงานผลการปฏิบัติงานการบริหารจัดการศึกษาครั้งที่ สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และรายงานผลลัพธ์การพัฒนางานตามข้อตกลงในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งมิตรภาพที่ เจ็ดสิบแปด ตั้งอยู่เลขที่ สิบแปด หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลทุ่งยาว อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแม่ฮ่องสอน เขตหนึ่ง และสมัคร เข้าร่วมเป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรม การศึกษาของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเมื่อปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน เปิดทำการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน สิบเจ็ด คนไปช่วยราชการ หนึ่ง คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางโรงเรียนได้ดำเนินการบริหารจัดการศึกษารูปแบบ อาร์ ซี ดี เอส plus M เพื่อคุณภาพผู้เรียนผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพตามลำดับขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้น R ย่อมาจากรีวิวการทบทวน คือการศึกษา สภาพปัจจุบัน ปัญหาจุดแข็ง จุดอ่อน จุดบกพร่อง ประเมินความต้องการความจำเป็นการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งมิตรภาพที่ เจ็ดสิบแปด สอง ขั้น C ย่อมาจากคอนเทนต์การศึกษาเนื้อหาคือนโยบายจุดเน้น คุณภาพเด็กผู้เรียนขอบข่ายงานของโรงเรียน สาม ขั้น D ย่อมาจาก Development การพัฒนาคือการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี คู่มือการปฏิบัติงาน หลักสูตรสถานศึกษา ระเบียบวัดประเมินผล การบริหารงานสี่ฝ่ายดำเนินงานตามแผนต่างๆ เน้นการทำงานแบบมีส่วนร่วมรวมถึงการบริหารจัดการศึกษาที่เหมาะสมกับบริบทโรงเรียน สี่ ขั้น E ย่อมาจาก Evaluation การวัดและประเมินผลคือการนิเทศกำกับติดตาม การตรวจสอบ รวมถึงการให้ข้อแนะนำ การดำเนินงานต่างๆ ตลอดจนการวัด และการประเมินผลการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียน ห้า ขั้น S ย่อมาจาก Summarize ผลการดำเนินงาน และการนำข้อมูลไปใช้คือการสรุปผลการบริหารจัดการศึกษา การรายงานผลการบริหารจัดการศึกษา และการนำข้อมูลไปใช้เพื่อพัฒนาการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียนรวม ถึงการประชาสัมพันธ์ กิจกรรมต่างๆของโรงเรียนให้แก่ผู้ปกครองชุมชน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ทราบ Plus M ย่อมาจาก Management Man Money คือการบริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยคณะครูบุคลากรผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย รวมถึงการสนับสนุนงบประมาณสำหรับการดำเนินงานตามภารกิจขอบข่ายงานของโรงเรียน ได้ดำเนินการส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐาน และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่งตามกรอบงานสี่ฝ่ายงานดังนี้ ด้านการบริหารงานวิชาการ ทางโรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุง และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาฐานสมรรถนะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ดำเนินการจัดตั้งชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพระดับโรงเรียน ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมและพัฒนาครูและบุคลากร จัดการศึกษารูปแบบ อาร์ ซี ดี เอส Plus M ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญได้แก่ R ย่อมาจากรีวิวทบทวนความรู้เดิม C ย่อมาจากคอนเทนต์เพิ่มเติมความรู้ใหม่ D ย่อมาจาก Development การพัฒนาความสามารถของผู้เรียน E ย่อมาจาก Evaluation การสังเกตและประเมินผล S ย่อมาจาก Summarize สรุปและการนำไปใช้ Plus M ย่อมาจาก Moral การสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้น ให้ผู้เรียนได้ลงมือทำและฝึกปฏิบัติจริง โดยครูนำรูปแบบการสอน อาร์ ซี ดี เอส Plus M ไปดำเนินการจัดการเรียนรู้ทั้งระดับปฐมวัย และระดับขั้นพื้นฐาน จากการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนส่งผลต่อนักเรียนและครูดังนี้ นักเรียนมีผลลัพธ์การเรียนรู้ที่สูงขึ้น มีความรู้และทักษะเหมาะสมกับช่วงวัย ครูอัญชลีบุญมาตา ครูอุไรพรพวงมาลัย และครูจันทนาปันดาได้รับรางวัลระดับคุณภาพดีเลิศผลงาน Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้ระดับปฐมวัย การพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมการศึกษาสู่ความยั่งยืน ภายใต้โครงการ ไอ เอฟ ที อี ครูอุทัยวรรณอินตะ ครูนิตยพรยุ้งทอง ครูเกษรินหมูคำ ครูจานุรัตน์จองปุก ครูอรรถการเติกทอน ได้รับรางวัลระดับคุณภาพดีเลิศและครูธเนศแก้วสิริ ได้รับรางวัลระดับคุณภาพดี ผลงาน Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้ระดับประถมศึกษา การพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมการศึกษาสู่ความยั่งยืน ภายใต้โครงการ ไอ เอฟ ที อี ด้านการบริหารงานบุคคล ทางโรงเรียนได้ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีมีจรรยาบรรณวิชาชีพครู ได้ส่งเสริมให้ครูได้ก้าวหน้าทางวิชาชีพ โดยการดำเนินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะในระบบ ดี พี เอ โดยใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุกรูปแบบการสอน อาร์ ซี ดี เอส Plus M เพื่อพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนทำให้ครูได้เลื่อนวิทยาฐานะที่สูงขึ้นจำนวนสี่ท่านได้แก่ ครูอรรถการเติกทรเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการ ครูอุไรพรพวงมาลัยเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ ครูเกษรินหมูคำเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ และครูจานุรัตน์จองปุกเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนได้ดำเนินการบริหารงานงบประมาณแบบมีส่วนร่วม เป็นปัจจุบันโปร่งใสตรวจสอบได้และส่งรายงานการใช้จ่ายงบประมาณการเคลื่อนไหวทางบัญชีให้หน่วยตรวจสอบภายในของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่งเป็นประจำทุกเดือน ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนได้ดำเนินการบริหารจัดการศึกษารูปแบบ อาร์ ซี ดี เอส Plus M เพื่อสนองต่อนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยเฉพาะเรื่องของสถานศึกษาปลอดภัย การศึกษาเท่าเทียมลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านข้อตกลงในการพัฒนางานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้าได้ดำเนินการพัฒนาการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนรูปแบบ อาร์ ซี ดี เอส Plus M ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยมีผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังคือ หนึ่ง ผู้เรียนร้อยละเจ็ดสิบแปด ได้รับการดูแลช่วยเหลือตามรูปแบบแนวทางที่โรงเรียนกำหนด สอง ครูและบุคลากรร้อยละเจ็ดสิบแปด ดำเนินการดูแลช่วยเหลือตามรูปแบบแนวทางที่โรงเรียนกำหนด และข้าพเจ้าได้ดำเนินงานตามรูปแบบดังนี้ ขั้น R Review คือการทบทวนหลักการเหตุผล และความจำเป็นของการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ขั้น C Content คือการศึกษาเนื้อหาของการดูแลช่วยเหลือนักเรียนการเพิ่มโอกาส และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ขั้น D Development คือการพัฒนา และดำเนินการตามขั้นตอนการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เหมาะสม และมีความสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนได้แก่การเยี่ยมบ้านนักเรียน การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การส่งเสริมและการพัฒนานักเรียนการป้องกันช่วยเหลือและการแก้ไขปัญหานักเรียน การส่งต่อนักเรียนและการเพิ่มโอกาสทางการศึกษา และการเข้าถึงการจัดการศึกษาเท่าเทียม ขั้น Evaluation คือการกำกับติดตามตรวจสอบ รวมถึงการวัดและการประเมินผลการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ขั้น S Summarize คือการสรุปผลการดำเนินงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียนการรายงานผลและการนำข้อมูลไปใช้เพื่อพัฒนาที่ยั่งยืนของโรงเรียน Plus M ได้แก่ Management Man Money คือการบริหารแบบมีส่วนร่วมคณะครูบุคลากร ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายร่วมกันขับเคลื่อนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนรวม ถึงงบประมาณที่โรงเรียนจะต้องให้การสนับสนุน จากการพัฒนาการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนรูปแบบ อาร์ ซี ดี เอส Plus M เกิดผลลัพธ์การพัฒนาดังนี้ ผู้เรียนร้อยละหนึ่งร้อยได้รับการดูแลช่วยเหลือตามรูปแบบแนวทางที่โรงเรียนกำหนด ครูและบุคลากรร้อยละหนึ่งร้อยดำเนินการดูแลช่วยเหลือตามรูปแบบแนวทางที่โรงเรียนกำหนด และส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลชนะเลิศระดับคุณภาพดีเลิศผลงาน Best Practice ด้านการบริหารจัดการศึกษาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมการศึกษาสู่ความยั่งยืนภายใต้โครงการ ไอ เอฟ ที อี ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอน และเป็นตัวแทนของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเข้าร่วมจัดนิทรรศการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศกลุ่มจังหวัดเขตตรวจราชการที่ สิบห้า งาน Education Inspire สร้างสรรค์เปลี่ยนแปลง ยั่งยืน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมเชียงใหม่ออคิส จังหวัดเชียงใหม่ และข้าพเจ้ายังได้พัฒนาตนเอง ให้มีความรู้ความสามารถในเรื่องภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารนอกจากนี้ข้าพเจ้า ยังได้ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอื่นๆ ได้แก่ปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะอนุกรรมการกตปนหน่วยอำเภอปายปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะกรรมการเพื่อยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับเขตพื้นที่การศึกษา และเป็นคณะกรรมการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสองดาวของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านและขอจบการรายงานผลการปฏิบัติงานเพียงเท่านี้ครับ